สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Adidas Samba นะครับ Kitty นะครับก็ตัวนี้เปิดตัววันที่ 10 นะครับ เดือน 7 2567 นะครับ ตอนนี้ในช็อปหมดแล้วนะครับก็จะกลายเป็นราคา resale ไปนะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับ สีชมพูหวานๆเลยนะครับ ก็พื้นหนานะครับตัวนี้โลโก้วัสดุจะเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกก็หัวเป็นหนังกลับนะครับ พื้นสีชมพูใสๆนะครับ ก็จะสกรีนด้วยโลโก้คิตตี้นะครับ จะเป็นด้ายสีเทานะครับ สีออกไม่เทานะออกเงินๆนะครับก็มีปั๊มโลโก้ให้คิตตี้สีชมพูนะครับ soft แบบนี้เลยนะครับก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ ยังพอมีของนะครับ ตัวนี้มีแต่เบอร์เล็กนะ เบอร์ใหญ่สุด 40 นะครับ พื้นใส ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ราคา resale แล้วนะครับ ตอนนี้ราคาป้าย 3,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ขึ้นไป 4,000 กว่าแล้ว